สนับสนุนรายการโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปุ๋ยบัวทิพย์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ รวยทั่วไทยกับผมกายรินครับ เกษตรกรยุคใหม่ เราต้องเข้าใจว่าต้องรู้จักวิธีการใช้ปุ๋ย เพื่อเพิ่มผลผลิตพิชิตความยากจน เพราะต้องเข้าใจว่าธุรกิจ หรือเกษตรกรไทยในอดีตที่ผ่านมาต่างก็เป็นหนี้เป็นสินมากมายเพราะไม่รู้ว่าวิธีการที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสจะเป็นอย่างไร วันนี้มีคำตอบแน่นอนครับขณะนี้ผมนั่งอยู่กับคุณสมศักดิ์ชอุ่มวงศ์นะครับหรือลุงศักดิ์ครับอีกท่านหนึ่งครับคุณธนพลพัฒน์นะครับโชติติสินทวีหรือคุณเสือนะครับ ซึ่งใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากบัวทิพย์ ชีวิตเปลี่ยนไปแทบไม่น่าเชื่อ เป็นเพราะอะไรไปค้นหาคำตอบเลยครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับคุณกายครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ เริ่มต้นจากคุณเสือก่อนแล้วกันนะที่นั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ย
ครับผม ครับผม
รู้จักบัวทิพย์มากี่ปีแล้ว
ก็ไม่น้อยกว่าเกือบ10 ปีแล้วครับ
เกือบ10 ปี
ครับผม
อยู่จังหวัดอะไร
ผมอยู่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่นะครับ
หาดใหญ่
ครับซึ่งแต่เดิมเลยเนี่ยนะครับผมก็ช่วยคุณแม่อาภรณ์ ขนปุ๋ยอยู่ประจำ
ครับ
นะครับก็พูดง่ายๆว่า
ขับรถส่งปุ๋ยหรือไง
ขับรถส่งปุ๋ย ครับก็ไปทุกจังหวัด
ครับ
โดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนใต้ไม่มีใครกล้าไป ผมไปอยู่ประจำไปถึงเบตง
ใจถึงมาก ไปส่งของ
มันเป็นเรื่องหน้าที่ครับ
อ๋อเป็นภารกิจที่ต้องไป
ที่ต้องทำ ครับเพราะ
เมื่อลูกค้าต้องการเราต้องจัดให้
ถูกต้องครับขอให้ลูกค้าออเดอร์มาอย่างเดียวไปถึงที่แน่นอน
ครับ โอ้บางทีเข้าไป
ไม่ต้องห่วง
ลึกๆหน่อย กล้าเหรอ
ไม่กลัวครับ
พูดไปเล่นไปนะ
เพราะว่า ผมรู้จักระวังภัย
โอ้ถ้าเกิดอย่างนี้ชาว นราธิวาสปัตตานีอยู่โทรมา เป็นร้อยคน กล้าส่งเหรอ
ไปแต่เที่ยงคืนไม่ไปครับ
<laughs> หมายถึงไปกลางวัน
ไปกลางวันครับ
ก็ยังโอเคนะขอให้ป้ากล้าไปส่งถึงที่
โอเคครับ ครับ
แล้วปุ๋ยบัวทิพย์มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เอางี้แล้วกันนะครับผมบอกได้ตรงๆอย่างสั้นๆอย่างได้ใจความเลยว่าปุ๋ยบัวทิพย์เป็นปุ๋ยที่สุดยอดที่สุดในประเทศไทยครับเหตุผลข้อแรกครับ
ครับ ข้อแรกเลย
ข้อแรกครับไม่มีดินปนครับ
แน่ใจ
แน่ใจ 1,000,000%ครับ
แล้วมันจะเป็นก้อนได้ไง
นั่นเป็นกรรมวิธีการผลิตโดยแล้วก็ข้อหนึ่งไม่มีดินปนข้อที่สองไม่มีเชื้อราที่เกิดจากมูลสัตว์ทุกชนิด
ครับ เออ
แล้วเราใช้อะไรครับ
ใช่อะไรอ่ะ
เราใช้ชานอ้อยหมักค้างแรมปีจนกลายเป็นฮิวมัส
อืม
ตัวตอบโจทย์คือฮิวมัสครับ เพราะว่าตัวฮิวมัสเนี่ยที่หมักผ่านการหมักจากชานอ้อยเนี่ยมันจะกลายเป็น
อืม
NPK
ครับ
ซึ่ง NPK ตัวนี้เป็นสิ่งที่พืชต้องการเป็นอาหารหลัก
ครับ
และเสริมด้วยธาตุอาหารรองอีกไม่น้อยกว่า 12-13 ธาตุด้วยกันยังไม่พอครับยังมีน้ำส้มควันไม้ครับยังมีจุลินทรีย์นับร้อยสายพันธุ์ครับ
อืม ครับ
และยังมีไตไคโตซานด้วย
เออ
สิ่งสำคัญที่สุดมันสามารถแก้เชื้อราในดินได้ด้วย
ครับ
เอาล่ะผมยกตัวอย่างนะครับยางหน้าตายเกิดจากอะไรครับ
เคยไปใช้
1,000,000% ครับ
ยางหน้าตาย
เกิดจากไฟทอปธาร่า
ฮะ
ไฟทอปธาร่าคือเชื้อราชนิดหนึ่ง
เออ
ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วมันจะระบาดไปทั่วสวน
ครับ
แต่หลังจากเขาใช้บัวทิพย์
อืม
นะครับไม่มีเชื้อราหลงเหลืออยู่เกิดจากว่าในเม็ดปุ๋ยบัวทิพย์มันมีจุลินทรีย์ที่สามารถฆ่าเชื้อไฟทอปธาร่าได้
ครับ ครับ
และยางไอตรงรากเน่าโคนเน่าของทุเรียนครับ
อืม
ซึ่งชาวสวนจะปวดหัวมาก นะครับ
รากเน่าเนี่ยเหรอ
ครับผม
เวลาน้ำท่วม
ครับถึงไม่ท่วมก็เป็นครับ
เป็นเหมือนกัน
เพราะ มันเกิดจากเชื้อราในดิน แล้วถ้ามันเป็นแล้วมันจะลามครับ
อืม แล้วทำไงอ่ะ
แต่ ก็ต้องใช้บัวทิพย์สูตรหนึ่งครับเขาเรียกว่าเป็นสูตรแก้เชื้อโรค
มันแก้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องลองดูสิครับ
อันนี้มันปุ๋ยอินทรีย์ไหมเหรอ
ใช่ครับแต่เป็นปุ๋ยชนิดพิเศษที่สามารถที่มันจะเพิ่มจุลินทรีย์ฆ่าเชื้อราในดินเข้าไปด้วย
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ปุ๋ยอย่างเดียวขอโทษนะครับ
เออ
ถ้าเป็นปุ๋ยราคาถูกถูก
อืม
มันเป็นแค่ดินปนครับ
แล้วก็บอกว่าปุ๋ย
เขาบอกว่าปุ๋ยแต่ผมรู้มาว่า
เออ
มันคือดินเกาลีนที่เขาผสมเข้าไปมันเป็นดินเหลืองของทางกาญจนบุรี
ครับ
ที่เขาปนเปื้อนเข้าไป
มาลักไก่ เกษตรกร
แน่นอนเขาเลยขายราคาถูกได้
แต่ของบัวทิพย์นี่ไม่มี
ไม่มีครับ
ไป
การันตีได้
อ้าวแล้วเวลาเราไปจ้างโรงงานเขาผลิตเนี่ยเขาไม่ลักไก่เลยเหรอ
ไม่ใช่โรงงานเขาผลิตนะครับเป็นโรงงานบัวทิพย์ผลิตเองครับ
เอาบัวทิพย์นี่มีเป็นเจ้าของโรงงานเอง
มี2โรงอยู่ที่ราชบุรีกับกาญจนบุรีด้วยกันครับ
พูดเป็นเล่นไปนะอะไรจะมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณกายต้องไปพิสูจน์ที่โรงงานเอง
ครับหมายถึงว่าบัวทิพย์นี่เป็นเจ้าของโรงงานผลิตเอง
ถูกครับ
เป็นสูตรของตัวเอง
ถูกต้องครับ
ไม่มีการที่มาลักไก่กันสูตรกันแหละ
ไม่มีรับจ้างการผลิต
ครับ
นะครับซึ่งปุ๋ยทั่วไปแล้วส่วนมากไม่มีโรงงานเอง
ครับ
ก็รับจ้างผลิต
ครับ
นะครับทีนี้การรับจ้างผลิตมันอยู่ที่ต้นทุน
อืม
ว่าคุณจะเอาเท่าไหร่
ครับ
ถ้าคุณจะเอาต่ำหน่อยผมก็ผลิตให้ต่ำหน่อยอะไรทำนองนี้
เขาเรียกว่าใส่สารน้อยหน่อย
ก็
ใส่สารคุณภาพน้อยหน่อย
เราไม่พูดถึงเขาดีกว่ามันเป็นการพูดเปิดสารเติมเต็ม
เอาไม่รู้ เออเต็มเต็ม
ซึ่งไม่มีประโยชน์ต่อพืช
ครับ
ผมถามท่านผู้ชมตรงๆนะครับ
เออ
ชาวสวนเกษตรกรทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลย
ท่านซื้อดินมาใส่ดินเพื่ออะไรครับ
หนักด้วยนะ
ตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อน ซื้อดินมาใส่ดินเพื่ออะไร
<laughs> เพื่อได้ดิน
เพื่อได้ดิน
เพื่อเพิ่มดิน
ถูกไหมครับ
<laughs> ไปขุดที่ไหนก็ได้
ผมไม่ทราบท่านต้องตอบเอง
ไม่รู้
ต้องตอบเอง
แต่ปุ๋ยบัวทิพย์การันตีนะว่า
ไม่มีดินครับ
ไม่มีดิน
มีแต่ชานอ้อย
ครับ
ที่ผ่านการหมักแรมปีจนกลายเป็นฮิวมัสไม่พอครับยังมีจุลินทรีย์นับร้อยสายพันธุ์ที่สามารถฆ่าเชื้อราได้
ครับ มีไม่มีเดี๋ยวถามลุงศักดิ์ดีกว่า
แน่นอนครับเชิญครับ
เพราะลุงศักดิ์เนี่ยคงจะตอบได้ท่านผู้ชมฮะ มีดินไหม
ไม่มีครับ เพราะว่า
เตรียมไม่เตรียมมาเนี่ย
ไม่ได้เตรียมครับ เพราะว่าอยู่ต่างคนต่างมาครับ
ต่างคนต่างมาอยู่คนละที่
คนละที่ครับ
คือผมจะเอามาใช้ให้ลูกทีมผมเอาไปใช้กับ
อะไร
ลิโทเนีย พวกไม้พืชไม้ประดับอะไรพวกนี้
ไม้ประดับสวยงาม
ครับไม้ประดับสวยงามนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นพืชที่อ่อนไหวได้ง่าย
เอาไปใช้ยังไงเนี่ยไป
ก็คือส่วนมากผมจะเอาให้แนะนำให้เอาไปผสมกับน้ำก่อน
โรยข้างโคน
ผสมกับน้ำคือแล้วก็มีลิทฟังก์ชันลิทโกรเอามาผสมรวมกันแต่ว่าสองตัวนี้จะใช้น้อยมาก
ฮะ ครับ
เพื่อไม่ให้หนึ่งไม่ให้ไอ้ต้นพืชที่มันอ่อนแอเนี่ยเน่า
ครับ
คือพวกนี้จะโดนฝนโดนอะไรไม่ได้ จะต้องมีหลังคาคลุม
ไม่เวลาเอาไปใช้ถือว่าปุ๋ยบัวทิพย์เอาไปใช้กับไม้ประดับ
ครับ
เป็นไงสภาพมันสวยงามมากขึ้นไหม
สภาพมันจะสวยงามใบใหญ่ ดอกจะสีจะเข้มขึ้น
เขียวชอุ่มดูสดใสว่างั้นเนี่ย
ครับเขียวจะอุ่มครับผมเขียวจะอุ่ม
อยู่ทน
อยู่ทนกว่าครับ
เพราะผมเห็นท่านผู้ชมต้องเข้าใจนี่นะถ้าเกิดไอ้ไม้ประดับถ้าเกิดใช้เคมีเนี่ยมันจะเน่าง่ายนะ
เน่าง่ายครับ
อย่างกุหลาบเนี่ยตัดไปไม่กี่วันเน่าแล้วอย่างนี้แต่นี่อยู่นาน
ครับ เน่าแล้วครับนี่จะอยู่ทนครับเมื่อผมทดลองอยู่ที่สวนก็เอาที่ว่า
ไป
ต้นที่อ่อนแอที่สุด
ครับ
ครับ เอามา
ลุงศักดิ์เนี่ยไปทดลองเองเหรอหรือ
ทดลองเองผมทดลองเองด้วย แล้วก็ให้ลูกทีมใช้ด้วยครับ
นึกว่าคุยมาตั้งนานเขาเล่าให้ฟังแล้วมาเล่าต่อ
อ๋อไม่ครับ ผมทำเองเพราะ
หมายถึงว่าพิสูจน์ด้วยตัวเอง
คือตัวเองด้วยแล้วก็ให้ลูกทีมที่เอาไปใช้เนี่ยพิสูจน์ให้เห็น
ครับ ถ้างั้นเอางี้เด้อถ้าเกิดประชาชนหรือผู้สนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ไหน
ครับ ติดต่อได้ที่ผมสมศักดิ์ สาขารัตภูมินะครับ
จังหวัดอะไร
จังหวัดสงขลาครับ
สงขลาโทรเบอร์โทร
ครับ เบอร์โทรนะฮะ 084 132 312 7600
ย้ำอีกทีนะ
084 ครับ
ครับ
312 7600 ครับตลอดเวลาเลยนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวคุณเสือพูดถึงความพร้อม ของปุ๋ยตัวนี้มันใช้ได้ทุกฤดูกาลไหมหรือทุกภาคไหม
ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านยังติดเคมีอยู่มันคือหายนะของดินครับ
ครับ
เพราะผมขอยกอนุญาตยกคำตรัสของในหลวง
สั้นๆนะ
ครับ
ฮะ
ในหลวงเคยตรัสไว้ว่าจะปลูกพืชชนิดใดเพราะผมผ่านศูนย์ประกาศสิทธิ์ของในหลวงมา
ครับ
ในหลวงตรัสว่าถ้าจะปลูกพืชชนิดใดก็แล้วแต่จงดูแลดินให้ดีที่สุด
อืม
แต่ถ้าท่านใช้เคมีอยู่ตลอด
ครับ
ข้อเสียข้อแรกคือมันจะเกิดความเป็นกรดในดิน
ฮะ
และใช้ไปนานๆดินจะแข็งตัวครับ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าดินตาย
ดินตาย
พอดินตายท่านไม่ต้องปลูกอะไรแล้วครับ
ฟื้นยาก
ต้องเปลี่ยนที่ปลูก ยากมากต้องเปลี่ยนที่ปลูกสถานเดียว
ก็ที่ย้ายไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้ปุ๋ยบัวทิพย์
ครับ ตั้งแต่วันนี้
ซึ่ง ตั้งแต่วันนี้แล้วท่านรับดูไปเลยนะครับท่านไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นเคมีไม่ต้องยุ่งเพียงแต่ใช้สูตร1กับสูตร2ตามระยะเวลาของการเติบโตของพืช
ครับ
แล้วรับท่านจะเป็นเกษตรกรที่ทำอุตสาหกรรมเกษตรอย่างยั่งยืน
ครับ
นะครับถ้าท่านสนใจจะสอบถามข้อมูลติดต่อผมได้โดยตรง
โทรมาเลย
ที่ 083 399 3228 ครับ
ย้ำอีกทีนะ
083 399 3228
ครับ
นะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวดีๆของปุ๋ยบัวทิพย์ จากผู้ใช้และผู้จำหน่ายด้วย อยู่ที่ว่าท่านจะตัดสินใจอย่างไรนะครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับผู้นำของบริษัท TRM หรือปุ๋ยบัวทิพย์จะมาแชร์ประสบการณ์อีกเช่นเคย พักครู่เดียวครับ
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า 10 ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร 024415056 024415057 0863419611 0863419613
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า 10 ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร 024415056 024415057 0863419611 0863419613
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า 10 ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร 024415056 024415057 0863419611 0863419613
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา